นำข้าใกล้ชิดพระองค์ อยู่ในความรักพระองค์
ครับให้เรา ใคร่ครวญพระคำของพระองค์ด้วยกัน นะครับก็สำหรับพระคำในวันนี้นะครับก็ สำหรับผมก็ถือว่าแตะต้องใจมากทีเดียว นะครับเพราะว่า ในพระคัมภีร์หลายๆครั้งเนี่ยเราก็เปรียบเปรยให้กับผู้เชื่อ นะครับเป็นเหมือนกับต้นไม้ใช่ไหมครับ หรือแม้แต่เวลาเราไปประกาศเองเนี่ยมันก็เป็นการหว่านเมล็ดใช่ไหมฮะแล้วก็เราก็เหมือนกับเป็นต้นไม้ที่อยู่ริมธารน้ำนะครับแล้วก็พระองค์เนี่ย ก็เป็นน้ำให้กับเราใช่ไหมครับเป็นลำธารให้กับเรา นะครับให้ ให้เรานะครับมาใคร่ครวญด้วยกันด้วย บทเพลงน้ำแห่งชีวิตนะครับ ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวัง ทุกอย่าง จงเข้ามา ใจที่กระหาย ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวังทุกอย่าง จงเข้ามา พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล มาจากใจ ใจที่กระหาย ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวัง ทุกอย่าง จงเข้ามา ข้าเข้ามานมัสการข้าเข้ามาเพื่อก้มกราบข้ามาร้องว่าพระองค์เป็นพระเจ้า พระองค์ทรงงดงามสง่าสมควรรับคำบูชาพระองค์ทรงแสนดีต่อชีวิตข้า ดุจความสว่าง ดุจความสว่างพระองค์เข้ามาในความมืดทรงเปิดดวงตาให้ข้าเห็น ความงามที่ทำให้ใจข้ารักพระเยซูหวังจะได้อยู่กับพระองค์ องค์จอมราชา องค์จอมราชาผู้ประทับในที่สูงยิ่งทรงพระสิริในสวรรค์ ลงมาในโลกที่สงสารด้วยหัวใจจนทรงยอมยากจนเพราะรักเรา ข้าเข้ามา ข้าเข้ามานมัสการข้าเข้ามาเพื่อก้มกราบข้ามาร้องว่าพระองค์เป็นพระเจ้า พระองค์ทรงงดงามสง่าสมควรรับคำบูชาพระองค์ทรงแสนดีต่อชีวิตข้า ไม่มีใคร ไม่มีวันรู้ ทุกทนเพียงใด เพื่อไถ่บาปข้า ที่บนกางเขนไม่มีวันรู้ ทุกทนเพียงใด เพื่อไถ่บาปข้า ที่บนกางไม่มีวันรู้ ไม่มีวันรู้ ทุกทนเพียงใด เพื่อไถ่บาปข้า ที่บนกางเขน ข้าเข้ามานมัสการข้าเข้ามาเพื่อก้มกราบ ข้ามาร้องว่
พระองค์เป็นพระเจ้า พระองค์ทรงงดงามสง่า สมควรรับคำบูชา พระองค์ทรงแสนดีต่อ ชีวิตข้า
ให้ และทรงรับไป ให้และทรงรับไป ฉันขอตัดสินใจ จะสรรเสริญเรื่อยไป ให้และทรงรับไป ให้และทรงรับไป ฉันขอตัดสินใจ จะสรรเสริญเรื่อยไป พี่น้องครับ เราเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำใช่ไหมครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าครับที่พระองค์ทรงบันดาลให้มีฤดูกาล นะครับแล้วก็จะมีทั้งฤดูที่อุดมสมบูรณ์ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีฤดูกาลที่แห้งแล้ง แต่พี่น้องครับขอบคุณพระเจ้า หากเราใคร่ครวญในธรรมบัญญัติของพระองค์ เราจะเป็นเหมือนต้นไม้ที่เขียวสด ในทุกฤดูกาล ถึงแม้ว่าความแห้งแล้งจะมาถึงพี่น้องครับ เราก็จะผ่านฤดูกาลนั้นไปได้ และเราก็จะออกผลในทุกฤดูกาลด้วยเช่นกัน ให้เรา สาธุการพระนามด้วยกันครับ สาธุการพระนามในแผ่นดินที่สมบูรณ์งดงามที่พระพรเทเหมือนดังแม่น้ำสาธุการพระนาม สาธุการพระนามเมื่อฉันลงในพื้นดินอ้างว้างเมื่อพระพรผ่านพ้นทางกันดารสาธุการพระนาม ทุกพระพรที่พระองค์เทลงมา ฉันขอสรรเสริญ แม้ความมืดมิดคืบคลานเข้ามา ฉันยังสรรเสริญสาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนาม สาธุการ
นามของพระเจ้า สาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด สาธุการพระนามเมื่อตะวันส่องแสงทอลงมาเมื่อทุกสิ่งเป็นเหมือนปรารถนาสาธุการพระนาม สาธุการพระนามบนเส้นทางเดินล้อมด้วยเสียงน้ำจึงต้องเจ็บปวดเมื่อยามเดินตามสาธุการพระนาม ทุกพระพรที่พระองค์เทลงมาฉันขอสรรเสริญ แม้ความมืดมิดคืบคลานเข้ามาฉันยังสรรเสริญสาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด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  ครับพี่น้อง ก็ ครับขอบคุณพระเจ้า นะครับที่พระองค์ทรง ประทานพระธรรมของพระองค์ให้กับเรา ให้เราได้ใคร่ครวญนะครับ ก็พี่น้องครับ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับแต่ว่า สำหรับในเพลงสุดท้ายนี้นะครับก็ สำหรับผมเองเนี่ย เราผมก็เห็นด้วยกับพี่ตีนะครับเราเคยคุยกันว่า บทเพลง มีเพลงอยู่แบบหนึ่งเนี่ยที่ ยิ่งเราเดินกับพระเจ้ามากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยผมรู้สึกว่าเอ้ยเพลงมันเพราะขึ้นนะ มันลึกซึ้งขึ้น ในทุกๆช่วงเวลาที่เรา เดินผ่านกับพระเจ้าไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ซึ่งเพลงที่ผมคุยกับพี่ตีเนี่ยก็คือ เพลงฮิม นะครับ ซึ่ง ครั้งหนึ่งเนี่ย สมัยที่ผมแบบว่า วัยรุ่นนะฮะตอนนี้ก็ยังรุ่นอยู่นะครับ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเพลงมัน เออมันก็แอบน่าเบื่อนะพูดตรงๆแต่ว่า นะพอเราเดินผ่านอะไรหลายๆอย่างไปกับพระเจ้ามากขึ้นเรื่อยๆรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมอยู่ๆเรากลับมาฟังแล้วเพลงมันไพเราะขึ้น พี่น้องครับ สำหรับเพลงในวันนี้เนี่ย ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันก็มันเพราะขึ้นตามกาลเวลาจริงๆแล้วก็ ตรงกับข้อพระคำในวันนี้ด้วย
นะครับพี่น้อง ผม ผมสาบานเลยว่า เมื่อเราเชื่อในพระธรรมของพระองค์เนี่ยครับรักษาธรรมพระธรรมบัญญัติเอาไว้เนี่ย เราก็จะชื่นใจ เราก็จะชื่นใจขึ้นเรื่อยๆถึงแม้บางครั้งเรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันยากจังมันไม่ make sense เลยทำไมเราต้องทำอะไรแบบนี้มันยากนะครับแต่พอวันหนึ่งเนี่ย เมื่อเรา ใคร่ครวญ และเรารักษาธรรมบัญญัติของพระองค์เอาไว้ได้ วันหนึ่งเนี่ยเราก็จะชื่นใจ ในชีวิตที่พระองค์ทรงประทานให้กับเรา ครับพี่น้องให้เราใคร่ครวญด้วยกันด้วยเพลงนี้ครับผม
แสนชื่นใจ ที่เชื่อพระเยซู คือรักษา พระธรรมพระองค์ และไว้ใจ ในพระสัญญานั้นซึ่งพระองค์ตรัสแล้วมั่นคง ผู้ช่วยผู้ช่วยคือพระเยซูข้าไว้ใจ ผู้ทรงปราณี ผู้ช่วยผู้ช่วยโอ้ พระเยซูโปรดประทานความเชื่อทวี บิดา เมื่อเชื่อพระเยซูคือไว้ใจ ในโลหิตไทย และวางใจ ในฤทธิ์โลหิตเลิศความบาปผิดจะหลุดง่ายได้ ผู้ช่วยผู้ช่วยคือพระเยซู ข้าไว้ใจ ผู้ทรงปราณี ผู้ช่วยผู้ช่วยโอ้ พระเยซูโปรดประทานความเชื่อทวี แสนหันษา เมื่อเชื่อพระเยซูได้จริงพระ ถวายใจ กาย รักชีวิตจ องค์พระเยซูได้พักผ่อนใจสุขสบาย ผู้ช่วย ผู้ช่วยผู้ช่วยคือพระเยซูข้าไว้ใจผู้ทรงปราณี ผู้ช่วยผู้ช่วยองค์พระเยซูโปรดประทานความเชื่อทวี ข้ายินดีวางใจพระเยซูพระผู้ช่วยประเสริฐเหลือหลายข้าเชื่อว่าพระองค์สถิตอยู่และทรงอยู่ด้วยจนสุดท้าย ผู้ช่วย ผู้ช่วยผู้ช่วยคือพระเยซูข้าไว้ใจผู้ทรงปราณีผู้ช่วยผู้ช่วยองค์พระเยซูโปรดประทานความเชื่อทวี แสนชื่นใจ แสนชื่นใจที่เชื่อพระเยซูคือรักษาพระธรรมพระองค์และไว้ใจในพระสัญญานั้นซึ่งพระองค์ตรัสแล้วมั่นคง พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิตให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิตหล่อเลี้ยงหัวใจให้ชีวิตใหม่แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล พระองค์เป็นพระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิตให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิตหล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล
แม่น้ำ
แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล
จากพระองค์ ข้าแต่พระบิดาขอบคุณพระองค์เวลานี้ที่ พระองค์ทรงสถิตอยู่กับเรา ทรงประทานพระคำของพระองค์ทรง ประทานธรรมบัญญัติของพระองค์ให้กับเรา เพื่อเราจะได้ใคร่ครวญ เราจะได้ติดตามพระองค์ ในฤดูกาลที่แห้งแล้ง ในฤดูกาลที่อุดมสมบูรณ์พระบิดา ที่เราจะเติบโต เราจะเกิดผล เราขอบคุณในการทรงนำของพระองค์ หลายๆอย่างที่เราทำไม่ได้ แต่เพราะพระองค์ทรงช่วยเราพระเยซูทรงอยู่กับเรา ทรงช่วยในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ พระบิดาเราขอบคุณพระองค์เวลานี้ และเราขอที่จะเติบโตไปกับพระองค์ และเดินตามพระองค์ ในทุกๆวัน อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน
นำข้าใกล้ชิดพระองค์ อยู่ในความรักพระองค์